กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านครับพบเจอกันนะครับในช่วงบ่ายๆแรงๆนะครับ ของวันที่สิบหกนะครับ อ่ะมื้ออื่นนะครับ ก็ถึงมือ รัฐบาล นะครับจะประกาศผลแนวทาง สลากกินแบ่งนะครับงวดประจำวันที่สิบเจ็ดนะครับมื้อนี้เป็นวันคู่ นะครับ อ่ะรัฐบาล งดหนึ่งวันนะครับ ตัวเลขที่แอดวิไลจะนำเสนอช่วงแรกนี้นะครับจะเป็นตัวเลขแนวทางนะครับ ที่ยัง ค้างคากัน เลขเงินล้านนะครับแอดวิไลมาเช็คเบิงนะครับเลขเงินล้าน เป็นล่างอย่างเดียวนะครับ ได้มาจากผู้ใหญ่ใจดีส่งมานะครับเป็นเลขเงินล้านนะครับ เอามารอติดตามกัน ได้มานะครับบอเก็บไว้ปล่อยทันทีนะครับ อาหวังว่าถือใจคนงบหน่อยแน่นอนครับอาเลขเงินล้านจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ก็คือมีแนวทางแค่ สอง ชุดกับตัวกันนะครับสองชุดกับตัวกันแค่นั้นนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันจากผู้ใหญ่ใจดีส่งมา อาขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับท่านผู้ใหญ่ใจดี ที่ส่งตัวเลขแนวทาง มาให้แอดวิไลได้นำเสนอ ฝากตอน เอฟ ซี ทางช่องกันที่ว่าโค้งสุดท้ายครับมื้อนี้ เป็นวันที่ สิบหก มื้ออื่นช่วงบ่ายๆรัฐบาลจะประกาศผล นะครับ มารอลุ้นรอติดตามกัน ทุกสำนักที่แอดวิไลได้นำเสนอฝาก เอฟ ซี อยู่นี่นะครับจะเข้าหน่อยเข้าหลายปันใดรอติดตามกันพรุ่งนี้รู้ผลนะครับ มืออื่นหูผลกันแน่นอนนะครับ ช่วงพูดคุยถามข่าวถามข้าวกันอยู่นี่นะครับคุณพ่อคุณแม่เตรียมสมุดปากกา นะครับ แนวทางแค่สองชุดแค่นั้นนะครับคงบ่ยากจนเกินไปนะครับ เป็นเลขเงินล้านนะครับ เลขเงินล้าน ครับจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ส่งมาให้นะครับ ตามที่จริงนะครับหาโมงแรงช่วงหาโมงแรงมื้อนี้นะครับ มีงานเลี้ยงเลี้ยงส่งนายอำเภอนะครับ แอดวิไลก็รู้สึกบ่สบายปานใดก็เลย จะบ่ขอไปร่วมงานนะครับขอลานะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ ปิดปิดกล่องบ่ทันนะครับ <coughs> นะครับงานเลี้ยงส่งท่านนายอำเภอนะครับก็จะใหญ่ด่วน นะครับไป ประจำที่อำเภอสว่างแดนดินนะครับ ก็มีอาการไอนี่นะครับ เอฟ ซี แอดวิไลก็เลยบ่จะไปร่วมงานแบบนั้นนะครับก็คงงาน เลี้ยงส่งก็คงจะมี เครื่องดื่มแน่นิดหน่อยพอสมควรนั่นแหละนะครับแอดวิไลก็เลย ขออนุญาต นะครับ บ่ไปร่วมนะครับขอตัว นะครับ แล้วก็วันที่ สิบแปดนะครับก็จะมีงาน เลี้ยงต้อนรับนายอำเภอคนใหม่อีกนะครับในวันที่สิบแปด นะครับเดี๋ยวเบิ่งอาการก่อนนะครับถ้าอาการดี นะครับก็คงจะไปร่วมนะครับต้อนรับนายอำเภอคนใหม่วันที่สิบแปดนะครับ สำหรับในตอนแรกมือนี้นะครับ สิบหก ก็เลยขอล่านะครับไม่ไปร่วมนะครับ เนื่องจากอาการไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เลขเงินล้านจากผู้ใหญ่ใจดีนี่จะเป็นล่างอย่างเดียวนะครับเป็นล่างอย่างเดียวนะครับมาเบิ่งกัน เลขมีสองคู่นะครับมีสองชุดแค่นั้นนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ สี่เก้า นะครับเม็ดเดียว แล้วก็กัน ร่วมกับตัวกันจะเป็น สองชุดนะครับกันที่ สามแปดมีแค่นี้นะครับนี่คือ เลขเงินล้านนะครับอาจจะล้านสมซื้อบอ นะครับมืออื่นช่วงบ่ายๆรูปผล นะครับเป็นล่างอย่างเดียว ครับเป็นล่างอย่างเดียวนะครับ นะครับแอดวิไลสรุปให้ลงให้นะครับสรุปให้วันที่ ครับวันที่สิบหก ต้องขออภัยเด้อ เอฟ ซี ในการเสียงไอบางงวดก็ปิดกล่องท่าน บางครั้งก็ปิดงวดกล่องบ่ท่านนะครับต้องขออภัย สรุปวันที่สิบหกนะครับ นี่นะครับเลยบ่อยากออกงานสังคมนะครับ งานเลี้ยงก็เลยบ่ไปมื้อนี้ขอยกเลิก นะครับ สี่เก้าตัวกันคือสามแปดนะครับล่างอย่างเดียวนะครับ แอดวิไลก็ต้องขออภัย นะครับ เอฟ ซี บางเทียนะครับ อาการของแอดวิไลไอ ก็คือมาแบบบ่ได้ตั้งตัวนะครับ อาจจะมีเสียงไอแทรกนะครับต้องขออภัย เอฟ ซี หลายๆ แอดวิไลก็พยายามกินตั้งแต่น้ำอุ่นนะครับ เอฟ ซี คือไม่ดื่มน้ำเย็นเอาง่ายๆ แต่กับบ่ไหวไอคือเก่า อ่ะแอดวิไลเช็คเบิ่งนะครับนี่ครับยังซองล่างจากผู้ใหญ่ใจดี อีกท่านหนึ่งนะครับที่ส่งมาให้ แอดวิไลมาเช็คเบิ่งจะเขียนไว้แบบนี้นะครับ เอฟ ซี อ่าสำนักใดส่งมาแอดวิไลจะเขียนไว้แบบนี้ แล้วก็ถ้าปล่อยแล้วแอดวิไลก็จะติ๊กติ๊กติ๊กแบบนี้นะครับนี่มาเช็คเบิ่งอ่าซองล่างจากผู้ใหญ่ใจดีนี่ยังบ่ปล่อยนะครับเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าชุดนะครับ เดี๋ยวแอดวิไลจะอัปเดตให้เบิ่งทุกสำนัก นะครับที่ส่งมาแอดวิไลก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี นะครับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้แอดวิไลนำเสนอ ฝาก เอฟ ซี ทางช่องกันมืออื่นนะครับรัฐบาลก็จะประกาศผลขึ้นนี้ นะครับผู้ใดฝันดีส่งมาให้แอดวิไลอัปเดต ให้ เอฟ ซี ได้ติดตามกันนะครับสำหรับคืนนี้ฝันดี กันแล้วก็ส่งมานะครับพรุ่งนี้เช้ายังมีตัวเลขให้ติดตามกันจนกว่าใกล้หวยจะออกนะครับ อาจากลากันไปอยู่ดีไม่แห้งครับกับตัวเลขแนวทาง เลขเงินล้านล่างอย่างเดียวจากผู้ใหญ่ใจดี สองคู่ครับสี่เก้ากับสามแปดแค่นั้นอยู่ดีไม่แห้งเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ